สวัสดีค่ะไฮโลร่ำรวยเฮงค่ะ วันนี้ก็มีชุดมานำเสนอขึ้นคู่ 11 สูตรพิเศษนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานตัวใหม่นะ เล่นได้ทั้งหน้าสีและหน้าลาย เดี๋ยวลองหน้าลายเปิดฝาดูก่อนเลยค่ะ 11 นะคะ หน้าลายต่อเลยค่ะ อันนี้ก็เน้นไม่ตายต่ำให้บ้างนะคะ คู่ 6 นะคะ คู่ 6 นะคะ เดี๋ยวจะลองเขย่าหน้า4ให้ดูนะคะอันนี้ก็ หน้าลายดูไปแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ เน้นคู่เน้น11ให้นะคะ หน้า4ต่อเลยค่ะ คู่5นะคะ เดี๋ยวจะลองหน้า4ให้ดูค่ะ เพราะว่ามันเล่นได้ทั้งหน้า4หน้าลายในชุดเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นลูกใส5หุ่นครึ่ง ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอเขย่าไม่เป็นก็ออกนะคะ นี่รับประกันงานเพราะว่ามีช่างเขาทำเองค่ะ11นะคะ ก็ตัวนี้ก็งานตาตื้นนะคะ ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอค่ะ ลูกค้าดูงานเองได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสั่งได้ค่ะ 097-281-5281 ไฮโลร่ำรวยเฮงนะคะสวัสดีค่ะ